ไปกันใหญ่แล้วข่าวสงกรานต์พูดถึงแมทพกแบบนี้ชาวเผือกว่าไง กลายเป็นข่าวดังร้อนแรงต้อนรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงการเลิกราระหว่างนางเอกซุปตาเบอร์หนึ่งของเมืองไทย อ้ำ พัชราภา กับไฮโซพกประธานวงพรประภา หลังมีข่าวลือออกมาว่าเลิกกันเพราะมือที่สาม ก่อนที่ฝ่ายชายจะออกมาโพสต์ยอมรับว่าได้เลิกกับอ้ำ ซึ่งการเลิกราในครั้งนี้ ได้เกิดประเด็นมีอักษรย่อออกมาว่า ดาราสาวมอ เป็นมือที่สามพร้อมกับโยงไปที่แมทภีรนีย์ ก่อนที่ต่อมาแมทจะชี้แจงในฝั่งของตัวเองยืนยันว่าจับมือกับพกในแบบเพื่อนพี่น้องเท่านั้นและพอรู้ว่าอ้ำมอไม่สบายใจตนก็ส่งข้อความไปชี้แจงและเล่าเรื่องจริงให้ฟังแล้ว จากข่าวที่เกิดขึ้นแมทตัดสินใจว่าจะไม่เงียบแต่จะขอชี้แจงครั้งเดียวทางนี้ เพื่อจะได้ฟังจากปากแมทแบบครบถ้วนไม่ตัดต่อและไม่แต่งเติมให้เข้าใจผิดนะคะ เรื่องมีอยู่ว่าแมทไปสังสรรค์ปีใหม่โดยไปกับเพื่อนๆผู้จัดการ ไม่ได้มีการนัดกับพี่พกแต่อย่างใดเป็นเพื่อนกลุ่มแฮงเอาท์กันมานานทุกครั้งที่ปาร์ตี้ก็จะได้เจอหรือไม่ได้เจอตามแต่โอกาสวันนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นพี่พกผายมือขึ้นมา จะว่าเพื่อดูแลน้องก็ได้ไม่ใช่การเดินจูงมือหรือจับมือถือแขนแบบชู้สาว ทั้งนี้แมทคุยกับพี่พกแล้วว่าเราต้องยอมรับในความไม่คิดเกินเลยไปของเราสองคนจึงทำให้มีภาพที่น่าเข้าใจผิด อย่าแก้ตัวตรงจุดนี้แต่ขอแก้ไขเพื่อยอมรับความผิดพลาด เมื่อทราบเรื่องพี่อ้ำไม่สบายใจแมทรีบส่งข้อความไปเพื่อขอโทษและอธิบายในวินาทีนั้นเลย รวมถึงส่งแชทของแมทกับพี่พกตั้งแต่แรกเพราะคิดว่าอย่างน้อยถ้าคนจะมีอะไรเกินเลยจริงต้องปรากฏในแชทเพื่อ เออให้พิจารณาในความบริสุทธิ์ใจค่ะทั้งนี้ขออภัยทุกๆท่านที่เกี่ยวข้องแมทเป็นห่วงความรู้สึกทุกๆท่านมันไม่ควรเกิดขึ้น แต่เมื่อพลาดแล้วขอแก้ไขและปรับปรุงให้ถูกต้องแทนการแก้ตัวค่ะขอโทษจากใจอีกครั้ง และขอความกรุณาไม่แต่งเติมเรื่องให้บานปลายใหญ่โตนะคะอย่าลืมว่ามีหลายคนต้องบอบช้ำขอบคุณค่ะ ล่าสุดในฝั่งของสงกรานต์เตชะณรงค์แฟนหนุ่มของแมทภีรนีย์ก็มีความเคลื่อนไหวแล้ว โดยออกโรงสยบทุกประเด็นด้วยโพสต์ใน ไอ จี Story สั้นๆว่าไปกันใหญ่แล้วข่าวไม่ได้มีอะไรเลยครับ น้องๆเขาเป็นเพื่อนกันมานานมากแล้วครับ